ครับผมผมเพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุขคนครับผม มื้อนี้กะวันที่หนึ่ง ตุลาสองห้าหกแปด กะสิโทรเอาแนวทางของปู่สามแปด กับลูกสาวโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ถามกันเขามาหลายเนาะพี่น้องเนาะ บอกตามเลขปู่สามลูกสาวปู่สามแปดในว่าซั่นพี่น้อง อันนี้ปู่สามแปดให้ต่องวดได้อพี่น้องนี่ นี่เลขปู่สามแปดให้ต่องวด ส่วนเลขวิ่งให้หาบนหาล่างได้อพี่น้องเด้อ ส่วนบนก็ให้วิ่งหาแล้วก็ ล่องหนึ่งวิ่งอันนี้บนได้อพี่น้องวิ่งห้าเด่นห้าล่องหนึ่งนี่ จับคู่ปูก็ให้หาศูนย์หาเจ็ดนี่ บาดนี้ล่างก็ยังมาให้วิ่งหาอีกนะพี่น้อง ปูมาจับคู่ให้ก็ สามหาหนึ่งหานี่ อันนี้มาเบิ่งหลักสิบของปูนี่เห็นบ่ หลักสิบล่างได้นี่หลักสิบล่างมี ศูนย์หนึ่งสามสี่นี่อันนี้หลักหน่วยก็ศูนย์ สามสี่ห้านี่เห็นบ่ มันส้นสามเนาะพี่น้องเนาะหลักหน่วยหลักสิบโอ้มันส้นศูนย์ ส้นสามส้นสี่เนาะ เอฟ ซี ถามกันเขามาหลายขีดโทษเอาได้พี่น้องได้อ เลขลูกสาวปู่สามแปดงวดเมื่อนึงกับบ่เขาดอก แต่ว่า เอฟ ซี ก็ยัง ถามหาอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่าเลขเพิ่นมันหน่อยคู่ เลขลูกสาวปู่สามแปดมันหน่อยคู่
ฮะฮะ
มารบกวนปู่แตะเช้าวะนี่
เอออันใด
โอ้ยปู่ เอฟ ซี บอกให้ตามโค้งสุดท้ายปู่สามแปดกับลูกสาวแม่ปู่
โอ้
ปู่ปู่หนาววะปู่
บ่บ่บ่นับเลยมั้ย
เออแม่นอยู่ครับแต่ว่าหมู่บ้านหมู่ก่อนนี่หนาวเย็นว่าซั่น
โอ้ เลข ได้ เลขล่างตัวเดียวแล้วหนึ่งเจ็ด
เอ้า เลขล่างหนึ่งเจ็ดติปู่
เออล่องสี่เจ็ด
โอ้เดี๋ยวเด้อปู่ อันนี้อันนี้ล่างเนาะล่าง เอาเอาปู่ให้วิ่งตัวไหนปู่
วิ่งหนึ่งแล้วเลขล่างหนึ่งวิ่งหนึ่ง
โอ้ วิ่งหนึ่ง
อ่าหนึ่งเจ็ดตัวเดียวเลยสุดท้าย เลขลูกสาวนั่นมันได้แปดกับเก้า
โอ้ครับเดี๋ยวอันอันของปู่เลขล่างนี่ หนึ่งเจ็ดเนาะปู่
เออหนึ่งเจ็ดตัวเดียวเลยล่องล่องสี่เจ็ด
ล่อง ลองสี่เจ็ด ลองสี่เจ็ดบาดนี้บนได้ปู
บนนี่ บนนี่ปูมัก หา ปูมักหาเนี่ย
โอ้อันแสดงว่าบนนี่หาวิ่งหากับตัวเก่าเนาะปูเนาะ
เออตัวเก่าละวิ่งหาคือก่อน
เออตัวเก่าบ่เปลี่ยน
หา บ่บ่ได้เปลี่ยนดอกตัวเก่ามันละ
แล้วก็หาหยังปูบัดนี้จับคู่
ซุ่มที่ตัวนี่แหล้วล่ะปูมัก
ตัวไหนปู
หาหกหาเจ็ด
ห้าห้าหก
ห้าหกห้าเจ็ดแล้วก็
ห้าห้า ห้า
สูตรหนึ่งได้หาเก้าตัวเดียว
โอ้แล้วก็แล้วก็มีหาเก้านำ
เออสูตรหนึ่งได้หาเก้าตัวเดียวนะ
ครับ
ของอีรถเนี่ยมันของลูกสาวมันได้แปดเก้า บนล่าง
อืมเดี๋ยวปู
ของอีรถว่า
อืม อันส่วน อันส่วนเลขวิ่งนี่ก็เลขวิ่งของเพิ่นเพิ่นสิให้บนล่างเนาะปูเนาะ
เออ มันเฮ็ดเป็นเป็นบนล่าง
เป็นบนล่างของเพิ่น
แปดเก้ารถ
อันเลขวิ่งนี่เพิ่นให้แปดกับเก้าบ่ปู
เออแปดกับเก้า
วิ่งแปดกับเก้าบัดนี้จับคู่กับแปดเก้าบ่ปู
เออจับคู่แปดเก้ารถกับน้ำแนวมันว่า
เอาตัวเดียวนี่
เออมีส่วนนั้นมันได้ตัวเดียวนะ
อ๋อ ตัวเดียวชุดเดียวเลยน่ะ
เออสุดเดียวรถ
ปาด เลข คือให้หน่อยหน่อยคู่คือจับคู่หน่อยคู่แต่ปู
จักแล้วมันยังวางฉัน
อืม
ไอ้ว่ามักก็จับมาใส่สองตัวนี้รถ
โอ้เอามาใส่เอามาโอ้โอ้คันบ่มักจับคู่ก็เอามาใส่แปดกับเก้าติปู
เออมาใส่แปดกับเก้ารถมันวิ่งแปดกับเก้าของมัน
อืมครับ แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นก็ หลุดยากอยู่เดะเนาะปูเนาะ
รู้ยากรู้แล้ว
เลขวิ่งเพิ่นเก่งอยู่เดะ จังว่า เอฟ ซี ถาม ตามแตะเลขลูกสาวปูน่ะ เลขเพิ่นมันหน่อยคู่ เอฟ ซี เพิ่นมัก อ่ะ กรารนมัสการปู่หลายๆครับผม
เออเจริญพรเอาโชคดี
สาธุขอให้เข้าเนาะปู่
ได้หนึ่งเจ็ดตัวเดียวรถ
ครับ
ล่างตัวนักมันโอ้หลายใบแล้ว
ครับครับครับ
<laughs> ลอตเตอรี่
ครับ
ลอตเตอรี่หลายใบแล้ว
อืมปู่ได้หลายใบแล้ว
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดปูซื้อเลย
ครับ
เอาแค่นี้ละ
ครับผม
เออโชคดี
เอาพี่น้องเฮาบ้านนี้ อันนี้ เอฟ ซี บอกให้ตามลูกสาวปู่สามแปดลูกสาวปู่นะพี่น้องเด้อ ซ้ำนี่ละพี่น้อง คือปูวานเด้อพี่น้องเด้อ บ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็หามาใส่อันแปดกับเก้าได้ ปูก็บอกปูก็เว้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาอันนี้ของลูกสาวปูนะพี่น้องเด้อ ส่วนของปูนี่พี่น้องนี่ แต่ว่าเลขวิ่งกับตัวเก่าตัวเดิมนั่นล่ะของปู ปูก็ให้วิ่งหาตัวเก่าล่ะ ล่าง หนึ่งวิ่งว่าเป็นหยังพี่น้อง เอาคือเก่า เพราะอันฝ่าวเนาะ ปูให้นักหนึ่งเจ็ดตัวเดียวพี่น้องกลับตัวน้ำเด้อ เขียนใหม่พี่น้องมันบ่ถูก วิ่งล่างล่างวิ่งนี่ล่ะเขียนแล้วเขียนอีกอะไรตัว เนาะพี่น้องมันจะเป็นหยัง อันนี้ของปูเด้อพี่น้องเด้อบนวิ่งห้า ห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้า ล่างวิ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ดตัวล่องนี่คือ สี่เจ็ด ปูเน้นหนึ่งเจ็ดได้พี่น้องกลับน้ำเนี่ยล่ะอันนี้ของลูกสาวปูแปดกับเก้า ปูบอกอยู่ขั้นบ่มักก็หามาใส่แปดกับเก้าได้ขั้นบ่มักเพิ่นจับคู่แปดเก้าเก้าแปด ลูกสาวปูสามแปดพี่น้องเอาตามนั่นล่ะ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาขั้นมักก็จังจัดบ่มักก็ผ่านนะพี่น้องเด้อ กราบขอบพระคุณปู สามแปดหลายๆขอให้พี่น้องเฮามันๆกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม